ไปดีพี่น้องปองปายมื้อนี้มากินหมูกระทะครับอยู่ห้านได้ก่อลานี่ ชื่อร้านอะไรครับ
กลางทุ่ง
อะไรนะ
กลางทุ่งค่ะ
ร้านกลางทุ่งเหรอครับ ร้านอะไรนะ
เรือนราชาค่ะ
ร้านเรือนราชาเหรอครับ ขายยังไงอ่ะ
ก็ <laughs>
ชุดละกี่บาทกี่พันกี่หมื่น
ค่ะชุดละ 200ค่ะ
ชุดละ200เหรอครับ
ค่ะ
อ๋อครับขายตั้งแต่กี่โมงครับ
4 โมงครึ่งเป็นต้นไปค่ะ
4 โมงเย็นเนาะ ถึงกี่โมงอ่ะ
ถึง4 ทุ่มค่ะ
ถึง4 ทุ่มเนาะอ๋อโอเค นี่เลยครับวันนี้เราก็มา ทานหมูกระทะกันครับที่ร้านเรือนราชาครับ นี่ครับนี่หลายคนครับมากันหลายคนครับวันนี้ ก็มีทั้งหมูมีทั้งเนื้อนะครับนะ มาเสิร์ฟด้วยนี่เลยครับมาเสิร์ฟด้วยน้องคนงามมาเสิร์ฟ รินน้ำใส่กระทะครับก็ดังจวดจ้าดกันเลยทีเดียวนะครับนี่เลยครับ เอานี้ใส่แล้วก็ใส่มันให้หน่อยครับแล้วใส่มัน
อันนี้เป็นจิ้มจุ่มค่ะ
เออ
อันนี้เป็นชุดจิ้มจุ่ม
อ๋ออันนี้เป็นชุดจิ้มจุ่มนะครับอ๋ออันนี้เป็นชุดจิ้มจุ่ม เดี๋ยวยกให้หน่อยค่ะ ยกให้หน่อยโอ้อันนี้เป็นชุดจิ้มจุ่มครับ ชุดจิ้มจุ่ม อันนี้ชุดจิ้มจุ่ม อันนี้จุ่มจุ่มจิ้มจุ่มครับเป็นชุดจิ้มจุ่มมาถึงก่อนแล้วนะครับนี่เลยครับ จิ้มจุ่มครับ จิ้มจุ่มก็ได้เนาะเอาไปย่างก็ได้เนาะ นี่ พี่ตั๊กถาม ย่างกับจุ่มคนละอันเนาะพี่มาดว่าย่างกับจุ่มอันเดียวกันบ่
คนละอย่าง
<laughs> โอเคอันนั้นย่างอันนี้จุ่มอันนี้ชุดอะไรครับ อันนี้เป็นเนื้อย่างมาแล้วครับ เนื้อย่าง นี่เป็นชุดเนื้อย่างมาแล้วครับ ครับโอ้ครับอ๋ออันนี้ย่างเนาะอันนี้เป็นวัวอย่างเดียวนะครับ โอเคอันนี้เป็นวัวอย่างเดียว
เอาเบียร์สองแก้ว
นี่ไข่นะครับ
เอาเบียร์ป่ะ
ไม่มาดอันนี้เป็นวัวอย่างเดียวนะครับเนี่ยครับพักว่าเนื้อครับ ก็แบ่งๆกันไปก็ได้เนาะ เนี่ยครับ
เพราะว่า มันมียาอยู่
นี่ก็ มีผักนะครับมี vegetable นะครับมี egg มีไข่นะครับอันนี้เป็น beef นะครับใช่ไหมครับ อันนี้เป็น beef ใช่ไหม beef ก็คือเนื้อวัวเนาะ pork ถ้า pork ก็ทั้งนั้นเนาะ นะครับนี่เลยครับพี่มาศ นี่เลยจิ้มจุ่มเรือนราชา สาขา สุรินทร์นะครับ
นะ
พี่มาศเอาอะไรใส่นะครับ
เอามันใส่ก่อนโตโต้ครับ
เอามันใส่ก่อนไม่เอาเผือกใส่เหรอครับ
ไม่เอามันก่อน
อ๋อเอามันใส่ก่อน ทาใช่ไหมครับ
ใช่จ้า
ทาโอ้โหทาแบบละมุนเลยนะฮะ
ใช่
โอ้โห โอ้โห ทานะครับ มาแล้วครับคุณผู้ชมครับพี่น้องโอ้ยจวดเนื้อครับนี่เนื้อย่างครับเป็นเนื้องัวครับอันนี้ครับเป็นเนื้อวัวครับ เนื้อวัววันนี้โอ้โห ต๊อกเนี่ยเสียงตำโคกครับอันนี้ครับ โดยพี่ป้อของเรานะครับได้ยินแต่ชื่อนะครับได้ยินแต่ชื่อวันนี้เห็น
ฮะ ได้ยินแต่ชื่อเพิ่งได้เจอกันเนี่ยนะ
ใช่ครับเพิ่งเห็นตัวจริงเลยครับ
แล้วอันนี้พระเอกหนังอะ
เฮ้
หลายเรื่องแล้วนี่
อันนี้เรื่องยังครับ
หนูนา
เฮ้ ไล่เรื่องนี่แปลว่า
หลายเรื่องแต่หนูนาก็มีแสดงนะครับช่วงสุดท้าย
โอ้
อะไรอ่ะทุเรียนก็มีนะ
โอ้ยเนาะ โอ้ นี่แหละครับ เนื้อย่างของแท้ครับ ถ้าอยากได้หมูก็แบ่งทางนั้นมานะครับนี่อันนี้เป็นเนื้อนะครับเนื้อวัว
มีพอไหม
นี่แหละครับหมูกระทะร้านเรือนราชานะครับบรรยากาศ โอ้บรรยากาศสบายๆนะครับ โล่งๆโปร่งๆริมทุ่งนานะครับ โอ้สบายๆเลยนี่ครับลานจอดรถกว้างขวางนะครับจอดได้ประมาณ โอ้200-300 คันเลยนะครับเนี่ยครับ เนี่ยนะครับโอ้โห คนก็มาทานกัน นะครับกันเรื่อยๆเลยนะครับกับ หมูกระทะนะครับหรือว่าเนื้อกระทะนะครับเนื้อย่างนะครับร้านเรือนราชาอันนี้เป็นเตา จุ่มนะครับอันนี้เป็นเตาจุ่มนะครับ โอเค ครับอยากได้แจว ขมมีบ่แจวขม ไปถามให้ ไอ้มาจากได้แจวขมพี่น้องเอ้ย นะครับ ก็เป็นตาแซ่บนะครับหมูกระทะหรือว่าเนื้อย่างครับ โอ้ โห โอ้โหพี่น้องเอ้ยเนี่ยเด็ดเลยเด็ดเลย เอาพี่น้องไอ้ซ้ำนี่ละฝากติดตามกดไลค์ก็ เฮ้ยออกอากาศได้อยู่บ่นี่ครับ เฮ้ย <laughs> นี่แหละครับกับบรรยากาศ ฟินฟิน เจียวขมกับมีเนาะนี่แหละเจียวขมโอ้ยกินเจียวขม สุดยอดสุดยอด เคยมากินบ่ครับนี่
ยังครับเพิ่งครั้งแรกครับ
อยู่บนมีบ่ครับจังสิ
อยู่บนน่ะ น่าจะมีแต่ว่าอาจจะบ่คักกว่านี้
มีอยู่เนาะ
ตัวนี้เนี่ยน่าจะคักอยู่ดอกคิดว่า
อ๋อ เนาะครับ
ครับ เป็นหยังคือว่าจั่งซั้นมีเนื้อนำแหม
ฝากไอ้ตอง ครับกับไอ้ตองสุดรอครับมื้อนี้ครับมากินกัน เอาขอบคุณพี่น้องหลายๆครับฝากกดไลค์กดแชร์แน่ซ้ำนี่ละสวัสดีครับ